อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี เจ็ดแปดเจ็ด กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะ พี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะอ่ะ อี พี เอ่อเจ็ดแปดเจ็ดนะคะพี่วันนี้ก็มีพระไม้พี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋าเช้าวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระร่วงหลังรางปืนมาในเลี่ยมเนื้อตะกั่วค่ะพี่ นี่ค่ะพร้อมการเลี่ยมเป็นการเลี่ยมใช้งานค่ะพี่จ๋า พระร่วงหลังรางปืนเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขที่หนึ่งค่ะแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะพี่ พระหูยานนะคะพี่จ๋าเนื้อชินตะกั่วเก่าสวยเลยค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่หูยานนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อโสธรลงยานะคะพี่ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อโสธรค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สามค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาสีเขียวเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หมายเลขสาม เจ็ดร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อจีนค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อจีนเป็นเนื้อผงคุกลักค่ะพี่ เก่าสวยค่ะปิดตาหลวงพ่อจีนนะคะ เก่าๆค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่หกร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมออกวัดแม่น้ำคูเก่าค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่านะคะพี่ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยนะคะ หลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่าค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ห้า เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอหมายเลขหกค่ะ ซุ้มกอเก่าหมายเลขที่หกค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ซุ้มกอเก่าหมายเลขหกค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดนะคะพี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อนวะนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหยดน้ำนะคะพี่ เนื้อนวะค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเหรียญหยดน้ำหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปู่โต๊ะเนื้อนวะนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหยดน้ำแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่แปดค่ะพี่จ๋า เอ่อหมายเลขที่แปดนะคะพี่ นี่ค่ะแปดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเอ่อเดี๋ยวเอ่อเป็นเหรียญพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเพราะรับไปพร้อมใช้ค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีปีหนึ่งหกค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่แปดค่ะแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขแปด เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โต๊ะหลังยันดวงค่ะพี่เป็นพระปิดตาเก่าสวยเลยค่ะ ปิดตาหมายเลขเก้าค่ะพี่จ๋าหลังยันดวงเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่พระปิดตาปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเป็นพระมเหสวนเนื้อทองผสมในเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋า พระมเหสวนค่ะ พระมเหสวนหมายเลขสิบค่ะพี่เป็นเนื้อทองผสมพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะ เนื้อมาแบบเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่สิบค่ะแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นสมเด็จจิตรลัดดาค่ะพี่จ๋าสมเด็จจิตรลัดดาหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เนื้อเก่าๆนะคะพี่ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สมเด็จจิตรลดาค่ะพี่ แบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋าพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะ
อะไรอันนั้นเท่าไหร่เหรอ ออกไปเนาะพี่เอาเนาะ
เหรียญหลวงพ่อเกษมหมายเลขสิบสองค่ะ พ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเกษมหมายเลขสิบสองค่ะพี่แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะพี่ ปู่ดูหลังยันดวงนะคะพี่จ๋าเนื้อมาเก่าเลยค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่จ๋าหลังยันดวงค่ะ ปู่ดูวัดสแกนะคะพี่หมายเลขที่สิบสามแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ สิบสี่เป็นพระปิลันนะคะจากพระปิรันพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะพี่ มีคราบกรุเก่าๆติดมาแบบนี้เลยค่ะ ปิลันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขสิบสี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า พระปิลันหมายเลขสิบสี่แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สิบห้าเป็นปิลันเช่นกันนะคะพี่จ๋ามีมาสองแบบสองพิมพ์ค่ะพี่ มีคราบกรุเก่าๆมาเช่นกันค่ะพี่จ๋า พระปิรันหมายเลขสิบห้าค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ปิรันเนื้อเก่าสวยหมายเลขสิบห้าค่ะพี่สาแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดค่ะ ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมปีสองพันห้าร้อยแปดค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบหกค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมปีศูนย์แปดค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขสิบหกแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ สิบหกเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงมีแร่โรยนะคะพี่จ๋า ปู่ทวดเนื้อผงค่ะพี่มีแร่โรยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ หน้าหลังมีแร่โรยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะ สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเงินหมายเลขสิบแปดหน้าตามาชัดสวยนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋า หมายเลขสิบแปดแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่จ๋า เหรียญโบสถ์ลั่นนะคะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่ หมายเลขสิบเก้าหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเชยวัดท่าควายค่ะ เป็นปิดตาพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อเชยหมายเลขยี่สิบค่ะ หลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะคะพี่หมายเลขยี่สิบแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะพี่ เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะพี่จ๋า เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่ เหรียญพระอาจารย์มั่นค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเก่าสวยค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบสองค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบสองค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสองแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะด้านหลังมีการปั๊มตราชดานะคะพี่สมเด็จเก่าหลังปั๊มตราชดานะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบสามเก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังปั๊มตราชดานะคะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่หกร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะยี่สิบสี่เป็นพิมพ์วัดเกตค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ เป็นพิมพ์วัดเกตเก่าสวยนะคะ เนื้อมาแบบเก่าค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่ยี่สิบสี่แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นวัดเกตเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อมาแบบเก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขยี่สิบห้าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบหกเป็นพิมพ์วัดเกตอีกองค์ค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขยี่สิบหกค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เกตทะลุซุ้มค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าด้านบนมีร่องรอยบิ่นมุมบนค่ะพี่นี่ค่ะ แตกคือแตกบิ่นคือบิ่นค่ะพี่จ๋าเจอแล้วจะแจ้งนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะ เกตทะลุซุ้มแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋ายี่สิบแปดเป็นเหรียญปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ เป็นเหรียญปรกแปดรอบค่ะ เนื้อเก่าสวยพร้อมเลี่ยมเป็นการเลี่ยมใช้งานค่ะ ปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกเอ่อเจ็ดร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเตียงนะคะพี่ หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างค่ะ รูปหล่อพร้อมการเลี่ยมหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ เลี่ยมใช้งานนะคะจากบ้านนี้มีแต่ส่วนมากจะเป็นเขาใช้งานอยู่นะคะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเตียงค่ะ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะยี่สิบเก้าแบ่งปันอยู่ที่อ่าหกร้อยบาทค่ะ สามสิบเป็นชินราชใบเสมานะคะพี่ ชินราชใบเสมาหมายเลขสามสิบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะหมายเลขที่สามสิบนะคะพี่จ๋าชินราชใบเสมาหกร้อยบาทค่ะ สามสิบเอ็ดเป็นพระผงแจกแม่ครัวหลวงปู่สุขค่ะพี่ พระเนื้อผงแจกแม่ครัวค่ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แจกแม่ครัวปู่สุขหมายเลขสามสิบค่ะพี่แบ่งปันอยู่หกร้อยบาทค่ะ สามสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าพระปิตาเนื้อเมฆพัดค่ะ พระปิตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่จ๋า เนื้อเมฆพัดเก่าๆมีอักขระลายยันหน้าหลังเลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขสามสิบสองแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สามสิบสามเป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเนื้อเก่านะคะพี่เก่าสวยค่ะ นางพญาหมายเลขสามสิบสามค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋านางพญาหมายเลขสามสิบสามแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สามสิบสี่เป็นพระนางพญาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋านางพญาหมายเลขสามสิบสี่ค่ะ เป็นองค์สีเนื้อสีดำนะคะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมนะคะพี่เป็นการเลี่ยมใช้งานค่ะ นี่ค่ะหมายเลขสามสิบสี่ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สามสิบห้านะคะพี่พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มค่ะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มหมายเลขสามสิบห้านะคะพี่ปู่ยิ้มเก่าสวยค่ะ องค์เล็กนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ ปิดตาปู่ยิ้มหมายเลขสามสิบห้าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ สามสิบหกเป็นเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวค่ะพี่ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่จ๋าเป็นเต่าปลดหนี้ค่ะ มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋า เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ เป็นรุ่นปลดหนี้หมายเลขสามสิบหกค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี เจ็ดแปดเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า